What are the Hunger Games for?
Are you, are you coming to the tree where they
เมื่อกี้นะคะแนนเพิ่งไปดู Hunger Game มานะคะ
They say murder.
แนนบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะสนุกมากๆเลยนะคะแนนเพิ่งออกจากโรงเมื่อกี้เลยนะคะอันนี้เพิ่งอาบน้ำนะคะกลับมาจากดูหนังนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นแบบคือเอาความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็เขาเนี่ยทำให้เราลุ้นตามลุ้นตามในทุกๆช่วงนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น part part เนาะแอบ spoil นิดนึงนะคะว่ามันจะแบบมี part หนึ่ง part สอง part สามแรกๆเนี่ยก็แบบเหมือนเป็นการปูเรื่องราวก่อนยังแบบไม่มีอะไรนะคะแต่พอภาคสุดท้ายเนี่ยพอช่วงสุดท้าย part สุดท้ายเนี่ยอุ้ยน่าสนใจมากแล้วก็เราเดาไม่ออกเลยว่าฉากต่อไปจะเป็นยังไงจะมีอะไรออกมาพระเอกคิดยังไงนางเอกคิดยังไงคนอื่นคิดยังไงมันแบบมันลุ้นมากแล้วก็แบบมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้มันมีอะไรมันเป็นยังไงพระเอกรู้สึกยังไงพระเอกมีความคิดยังไงโดยส่วนตัวของแนนก็คือเป็นหนังที่ดีมากสนุกมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะวันนี้แนนไปดูก็คือวันพุธด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับหนังแบบสองชั่วโมงอ่ะคือหนังดีตื่นเต้นสนุกอึดอัดเดาทางไม่ถูกแล้วก็เซอร์ไพรส์คือเอาจริงๆนะเรามองว่าส่วนตัวเนี่ยสโนว์เนี่ยพระเอกเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นถ้าเป็นเราอยู่ในจุดจุดนั้นมีสถานการณ์แบบนั้นเราก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้ถูกไหมแล้วก็พระเอกนะคะสโนว์เองนี่ก็คือหูคือตอนแรกๆคือตอนแรกๆเหมือนลูกคุณหนูเหมือนคนแบบขาดสารอาหารแค่แค่แกนๆผอมๆแห้งๆก็ดูไม่มีอะไรแต่พอไปถึง part ที่สามโอ้พอตัด skinhead เท่านั้นแหละพอใส่ชุดแบบมันได้มันใช่คือสโนว์เนี่ย number one ให้เลยที่หนึ่งอะไรหล่อนะคะพูดเลยตรงนี้คือสโนว์หล่อมากคือโดนใจมากๆเลยมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าสโนว์จะทำอะไรก็คือถูกพระเอกคือถูกเพราะว่าอะไรหล่อนะคะคือแนนกับเพื่อนไปดูก็คือให้คะแนนสโนว์เลยไม่ว่าสโนว์จะยังไงก็คือให้คะแนน number one เพราะว่าอะไรหล่อนะคะโดยเฉพาะ part สุดท้ายอันนี้ก็คือเอาความรู้สึกนะคะมา spoil ให้ฟังคร่าวๆยังไงหนังเรื่องนี้นะคะมันเหมือนแบบมันเป็นหนังม้วนเดียวแต่ก็มันมีปมอ่ะมันมีปมอยู่ในนั้นทำให้เราสงสัยทำให้เราอยากรู้ทำให้เราแบบเฮ้ยเราเราเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นหนังที่น่าสนใจมากๆนะคะยังไงก็ไปดูกันได้นะคะ Hunger Game ปฐมบทดีจริงๆนะคะแนะนำเลยจ้า
Mister Snow, let me ask you one final time. What are the Hunger Games for?